นังอากาปโตปโมดติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจตุเยทังพระมจาริสุปราคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินัง
ตื่นยุกกว่านี้ ตื่นยกถึงน้ำมนต์นะคะ ตื่นยกถึงน้ำมนต์
ครับ
มโนกัมมังปณิทิเตปทาคินังปทาคินานิปัตตวาน
หลาย อายุหลายอยู่เย็นเป็นสุข
เออเย็น
ลพันตาเตป
เย็นเป็นสุข
ทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโย
เย็นเป็นสุข
วิชยาสุจยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคัปปโตปโมดติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจตุเยทังพระมจาริสุปดากินังกายกัมมังวาจากัมมังปดากินังปดากินังมโนกัมมังปณิทิเต
รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง ค้าขาย ปังปังรวยรวย ธุรกิจก้าวหน้าอยู่เย็นเป็นสุข
คือบ่ได้
ปดากินาปดากินานิปัตตวา
ทักขิณา ปัตตวา
ขอหวยมันแห้งๆแน่
ปาดาทิเต
เอ
ขอแห้ง
ปาดา
อุ้ย
ทีเน
ทิเน
เที่ยงดีรวย
ถึงน้ำมนต์ยังได้กระสะเดิดแสดงว่าโซ่แห้งของหมู่
อยู่เย็นเป็นสุข เออนี่แหละ
บ่บ่ให้ผู้ช่วยเลยเนาะ
เอามา เอาของมาประเคน
เดี๋ยวไปนั่งถวายพร้อมกันจะได้ที่มาอีก
เออดิบมา
เรียนมา
แล้วมัน
ห้วย
มักมังได้ห้าสามแปด
เออห้าสามแปด
แล้วซื้อคนได้ห้าสามแปด
ขอให้ศักดิ์สิทธิ์
สี่สามสามแปดโอเบอร์โทรศัพท์เจ้าของสมมติกันมา
อาจารย์บอกอยากจะรวยเขาบอกว่าเอาไปห้าสามแปดเขาบอก มาเมื่อคืนนี่โอ้ยเป็นยังซี่บอก แสดงว่าจะมาให้
เดี๋ยวกำลังนึกนึกหัวตะกัน เอาถ่ายรูป
เอา
หนึ่งสองสาม
สามพี่น้องสามนามสกุล สาธุ
เผื่อเผื่อมีโชคนำกันสลับไปสลับมาเด้อ
เออ
ห้าสามแปด แปดสามห้าสามแปดห้าแปดว่าไป สองตัวก็ตัดเอา
หกสามบนเนาะยาย
วันนี้หวยลาวนะต่อด้วยหวยไทย
หกหกสามยายแล้วบอกให้คนซื้อหมู่บ้าน
ไม่รู้เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ฝันมันมา
เพราะว่าหมู่บ้านเบิดมือไปเงินบัญชี
หกสามคืออายุแม่เด้อ
ไปเลี้ยว
ถวายเพิ่น
ถอยเลยถอยเลย
เออถวายเช่นเลยยัดขาพาเขามาเอาเอาเอา number lucky number ก็อาจารย์ได้มา มันก็แปลกได้ว่าเคยฝันก็ฝันเลย ไว้ได้อันนี้
เอากระซ่าทุกมือละบาทกับบ่ได้
เฮ้ยบ่ได้ดอก
ขายของบ่คือว่าระดาเด้อ
อืมรวยรวยรวย
ระดาเพิ่นขายไลฟ์สด
เอาทานข้าวเขา
อันนี้ไม่ได้นะอยู่
วันนี้คืนเพิ่นเหรอเมื่อคืน
ทานมาใส่ข้าวต้ม
ฮะเพิ่มเลยจ้ะ
ให้ไล่ขายดี
สาธุบ่ได้ไล่ไม่ขาย
ได้สวยแล้ว ความอุดม
เดี๋ยวไปตัดต่อมา พูดใส่กันก็ได้เนาะครับ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จิตละพรนี่ได้นี่ละพร
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ระลึกถึง
ระลึกถึง
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มีอุปการะคุณ
ผู้มีอุปการะคุณ
ด้วยพุทธานุภาพ
ด้วยพุทธานุภาพ
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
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 แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ญาติของข้าพเจ้า
แก่ญาติของข้าพเจ้า
ทั้งมีชีวิตอยู่
ทั้งมีชีวิตอยู่
และล่วงลับไปแล้ว
และล่วงลับไปแล้ว
ตลอดจน
ตลอดจน
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เทพเทวดาทั้งหลาย
เทพเทวดาทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
ท้าวพญายม
ท้าวพญายม
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
จงมาอนุโมทนา
จงมาอนุโมทนา
ได้รับผลบุญนี้
ได้รับผลบุญนี้
จากข้าพเจ้า
จากข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
พ้นจากความทุกข์
พ้นจากความทุกข์
รวยรวยรวย
รวยรวยรวย สาธุ
เตรียมตัวกรวดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ
บ้านร้านวรดาพระคำนะคะ ตอนนี้นะคะมีอาหารเพียบพร้อมนะคะ มีผอ.นกเอื้องนะคะ ประธานใหญ่มานั่งให้กำลังใจนะคะ กับพี่ปุ้มนะคะ อันนี้โซนอาหาร โซนของหวานนะคะ
เอาใบออกว่ามันใจอะไรอยู่
นะคะ อันนี้ผักของคุณยายนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้รอท่านพระอาจารย์พรตมานะคะ
เด็กเอาไปได้มันบอกว่าแยกออกมันจะเป็นกิ้งเป็นกิ้งเป็นกิ้งมัน
ดอกมันนะสิบดอก
ก็สิยังบ่มีนั่นเพราะว่า
ดอกไม้เอาอยู่ไหน
อายุเฮือนยายยายสุยานเป็นเหี่ยว คุณยายยายมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คุณยายยายคุณแม่คำพันธ์ก็มานะคะ กำลังแต่งขันห้า
โอ้ยมันดีเลยค่ะ
จ้ะ มาน้องกมลก็มาแล้วรองประธานชุมชนเทศบาล
เป็นประธานชุมชนเด้
อุ้ยเป็นยังเป็นด้วยเก่งกระโดดแมนอยู่
ยายยาย เอาเขาใส่บาตร
นะคะ
โอ้ยข่อยแห้งปะ
กับข้าวพร้อมแล้วนะคะ วันนี้นะคะทำบุญเปิดร้านวรดาผ้าคามจ้าไม่ตัดคลิปนะคะอย่าพูดบ่อยนะพอไม่ตัดคลิปนะตอนนี้
อ่ะ ตัดเด้อ
ไม่ไม่ตัดคลิปนะตอนนี้
บอกบอกดิดเลยเนาะ
หลายโพดกับเขา
ค่ะไม่เป็นไรค่ะล่ำซำค่ะ สุดยอดเด้อ
ขี่สำรองมาดิ
นี่ของหวานนะคะ อันนี้ของหวานเอ้ยเอ้ยเอาของหวานมาใส่กันนี่เอาอันนี้ค่ะเป็นแต่ร่ำรวยอยู่บ้านเนาะเห็นบุญขอบคุณทุกคนคุณพี่คนสวย พี่กบคนเก่งค่ะ พี่ใหญ่ใจดีทุกคน
ไปร้านไส้ได้เนี่ย
เอาสิคะ บอกว่านาจ่อยทำ
หมูหวานเพิ่นแซ่บอยู่
ค่ะ
แซ่บไม่เกินพอดีเองนะ
เป็นยังไงลุง อุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อนสวยเอ้ยเบิ่งดูหลังเพื่อนอะไร
เมื่อไว้เฮาเลยเด้เฮ้ยล่างเมื่อเมื่อไว้ล่าง
เบิดไว้เบิดไว้ก็ต้องต้องสู่มันบอกคุณอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเพื่อนเอ้ยปวดแผลเอาโอเค ขอบคุณมากๆค่ะ
ทำบุญเปิดร้านวรดาผ้าคามวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานขอบคุณญาติพี่น้องทุกคนที่ให้การสนับสนุน ขอบคุณลูกๆทุกๆคนหลานๆทุกคนที่เข้ามาช่วยงาน คุณย่ายุนย่าวรดาขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณญาติญาติๆในชุมชนของหนองมันป่าทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้เราขอขอบคุณท่านพระอาจารย์พรตนะคะ ที่มาทำในสิ่งดีๆ ให้กับโยมวรดานะคะกราบขอบพระคุณไม่มีคำว่าทดแทนกันได้ในสิ่งดีๆ ได้แต่ว่าขอบพระคุณมากๆค่ะ อาหารอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยใจจริงและซื่อสัตย์ต่อพระพุทธศาสนาของชาวไทยเรานะคะ เป็นบุญเป็นกุศลทำด้วยน้ำพักน้ำแรงและศรัทธาของตัวเองเท่ากำลังของตัวเองนะคะ เอาที่เราทำแล้วสบายใจ เอาที่เราทำแล้วไม่เดือดร้อนนะคะทำด้วยความจริง ปัจจุบันทำด้วยความเป็นจริงทุกอย่างสาธุสาธุ